สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆช่อง
สวัสดีครั บ
notemint infinity นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่นวบุตรสยาม
ครับ
กลับมารอบนี้ต้องบอกว่า บรรยากาศเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ แล้วก็
ตื่นเต้นไหม
ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม แต่ว่าก็น้อยลงนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม ก็เป็นวันที่ น้องมิวนิกเนี่ยครบ 6 เดือน แล้วก็ใช่ครบ
เมื่อวานนี้
6 เดือนเมื่อวันที่ 15 เนาะ
อ่าครับ
แล้วก็
จะไปฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้
เมื่อวานไปฉีดวัคซีนครบ 6 เดือนนะคะ ก็เท่ากับว่าโน้ตเนี่ยเพิ่งคลอดน้องได้ ก็คือหลังจากที่คลอดน้องเนี่ยก็ 6 เดือน
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาทำ ICSI ก็คือเก็บไข่ วันนี้เราก็มาเข้ากระบวนการ ICSI แล้วก็เก็บไข่ในวันนี้นะคะ ก็มีหลายคนเนี่ยถามมาเยอะป๊าป๊า คือมาเม้นใน TikTok เยอะมากว่าเฮ้ยคุณแม่เพิ่งจะคลอดน้องได้ 6 เดือนทำไมรีบจังเลย คือบางคนว่าแบบทำไมไวจังอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ โน้ตยังไม่ได้ใส่เนาะ ก็คือไม่ได้จะตั้งท้องเลยหรือว่าจะทำเลย คือตอนนี้แค่แบบว่ามาเก็บไว้ก่อน ก็คือ สาเหตุที่โน้ตตั้งใจที่จะมาแบบว่าเก็บไข่ไว้ก่อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะรีบเพราะว่าอายุใช่ไหมป๊าป๊า คือตอนแรกแรกเริ่มเลยเนี่ยตั้งใจว่า
ครับ
หลังจากที่คลอดน้องมิวนิกเนาะ คือเราอะอยากเก็บไข่ เราก็ทำ ICSI เนี่ยก่อนอายุ 40 ก่อน
ครับ
40 แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างเนี่ยมันตัวโน้ตเองด้วยแหละที่ไม่ยอมหยุดให้นม มันก็เลยทำให้ประจำเดือนไม่มา คือต้องบอกอย่างนี้ว่า ช่วงที่ ตั้งท้องน้องแล้วก็คลอดมาแล้วก็ให้นมเนี่ยโนก็มีปรึกษาทางคุณหมอที่สาตลอดว่าถ้าโนจะกระตุ้นไข่รอบต่อไปเนี่ยโนต้องยังไง คุณหมอบอกว่าก็ต้องหยุดให้นมก่อน เพื่อให้ประจำเดือนมาประจำเดือนมาเมื่อไหร่ก็คือถึงจะมาเริ่ม
ครับ
process ในการฉีดยาแล้วก็กระตุ้นไข่ได้
อืม
แต่ว่าเราทำใจไม่ได้
อืม
ทำใจในการหยุดให้นมไม่ได้ ก็ยื้อมาเรื่อยๆจน 6 เดือน ก็เพิ่งได้มาหยุดให้นมเนาะแล้วก็ประจำเดือนก็มานะคะ อย่างที่บอกแหละว่าอายุ ผู้หญิงยิ่งอายุเยอะ ยิ่งแบบว่าพอ 40 ขึ้นไปอะไรเงี้ยคุณภาพของไข่ก็จะลดลง
อืม
ปริมาณของไข่มันก็ลดลงด้วย ซึ่งเราอ่ะอยากจะรีบทำ process เนี้ยให้เสร็จ แล้วเราก็จะได้เป็นอิสระเป็นไทยสักที
คืออยากเที่ยวฉ่ำว่างั้น
อยากเที่ยวฉ่ำอยากฉีดโบท็อกซ์ <laughs> อยากทำอะไรก็ได้อยากทำสวย อยากออกกำลัง อยากจะกินอะไรที่แบบเราไม่ได้กิน เพราะว่าตอนช่วงท้องเนี่ยเราก็ไม่ได้ให้เราก็แบบ คือมันต้อง healthy มากๆอ่ะ
อืม
สวยทำสวยก็ไม่ได้ทำโบท็อกก็ฉีดไม่ได้อะไรเงี้ยนี่คือหน้า original มากๆเลยนะคะ คือรู้สึกว่าหลังจากที่คลอดแล้วเนี่ย เราก็ต้องให้นม มันก็ทำไม่ได้อยู่ดี คือต่อให้ไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็ไม่ทำให้
ครับ
เราก็เลยตั้งใจว่าไหนๆมันไม่สวยตอนนี้แล้วเนี่ย เราก็เอาให้มันเสร็จให้เรียบร้อยเลย ก็คือกระตุ้นไข่ทำอะไรเก็บไว้ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็หลังจากนี้โน้ตจะมีเวลาอีกประมาณ4 เดือน
ครับ
4 เดือนที่โน้ตจะพูดเลยว่าโน้ตจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากไปทำสวยอย่างเดียว
จะกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์
จะกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์
<laughs>
แล้วก็จะไปเที่ยว
อยากทานอะไรที่แบบอยากทานบ้างเพราะว่าตอนที่เป็นคุณแม่เนี่ยโอ้โห
ตำปูปลาร้าก็อยากกิน
แบบทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเดียวผักผลไม้
อืม
ปลานะครับก็
ใช่
น้ำนมออกเยอะมากแล้วก็น้องโน้ต
อาหารญี่ปุ่นยังไม่กล้ากินเลยพวกปลาดิบเนี่ย
ใช่พวกปลาดิบสต็อกเยอะมากดีไม่ดีนะน้องมิวนิกอาจจะมีสต็อกนมแม่เนี่ยถึงเกือบ1 ขวบด้วยซ้ำ
เกือบขวบเกือบขวบเพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่แบบหยุดให้นมมาน้องก็กินนมสต๊อกกินนมสต๊อกไปนม freeze
ใช่แล้วก็มีนมผงเสริมบ้างแล้วก็มื้อเช้าก็จะทานพวกข้าวฟักทองผักนะครับ
ข้าว ใช่คือทุกวันนี้ น้องมิวนิกอะค่ะคือการกินนมเนี่ยคือก็ยังเป็นนมแม่ประมาณ 90% เป็นหลักเลยแหละ
อืม
90% เนี่ยเป็นนมแม่ซึ่งเป็นนม freeze ที่โนตน่ะทำสต็อกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณ3เดือนแรกเลยก็คือ ทุกวันนี้น้องกินสต็อกของเดือนมิถุนาอยู่นะป๊าป๊า <laughs> ก็คือทำสต็อกไว้ตั้งแต่ตอนเดือนมิถุนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไล่กินสต็อกไปเรื่อยๆแล้วก็นมผงเนี่ยเราเพิ่งมาหัดให้กินช่วงมันเดือนนึงได้ไหมป๊าแค่มื้อเดียวคือมื้อเที่ยงคืนเช้ามาเขาก็เพิ่งมาเริ่มกินข้าวได้ประมาณ2อาทิตย์
กินก่อนอืม เกือบเดือน มื้อเดียว
เนาะก็เหมือนแบบว่าเขาก็ได้เริ่มกินอย่างอื่นแล้วเริ่มมีสารอาหารอย่างอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนมแม่ก็จะกินระหว่างวัน
ครับ
เนาะก็ประมาณสัก 90% เนี่ยแหละเราก็รู้สึกว่าเรา happy แล้วนะ mission เราก็ complete นะคือให้นมลูกได้จนถึงแบบ เกือบขวบ
ครับ
เนาะโดยที่แบบว่าเราทำสต็อกเอาไว้เยอะมากก็คือหยุดให้ตั้งแต่6เดือนแล้วก็ได้มา process ทำลูก
คนที่สอง
คนต่อไปคนที่2ป๊าป๊าอีกคำถามที่นนว่าหลายคนที่ได้ดูเรา EP ก่อนๆถามว่าเอ้าทำไมจะต้องมาเข้า
ครับ
process ในการกระตุ้น ICSI ใหม่ในเมื่อบอกว่ามีตัวอ่อนอยู่แล้วแล้วก็มีอยู่ตั้งแบบ
อืม
3-4 ตัวที่ฝากเอาไว้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าโน้ตอะยังมีตัวอ่อนอยู่เป็นตัวที่ผ่านการตรวจโครโมโซมแล้วเนี่ย3ตัว
ครับ
แล้วก็ตัวที่ไม่ได้ตรวจโครโมโซมก็คือเป็นเกรด C เนี่ยอยู่1ตัว
ครับ
ก็คือเท่ากับเรามีอยู่4คน ที่ฝากเอาไว้ที่นี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าวิธีการเลือกในการใส่เนี่ยคุณหมอเขาจะเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุด
ใช่ครับ
คืออย่างเช่นสมมุติว่าตัวอ่อนเนี่ยเขาจะมีเกรดใช่ไหม A B C อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องมิวนิกเนี่ยตอนที่ใส่ก็คือน้องเลือกใส่น้องเป็นเกรด A
ครับ
เนาะก็คือเป็นแบบ A แบบ A บวกเลยแหละน้องมิวนิกเนี่ยคือดีเลยแล้วก็
A บวก
ตัวที่เราฝากเอาไว้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกรด B
ครับ
B B บวกอะไรเงี้ยเป็นเกรด B เนี่ยแหละค่ะเราก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเกรด C เราอะตั้งใจว่าเราอยากมีลูก3คน
ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเราไม่รู้ว่าในช่วงระหว่างที่เรา process เนี่ย3คนที่มีอยู่เนี่ยคือจะติดไหม ถ้าเราใช้สต็อกจนหมดแล้วมันไม่เหลือแล้วอะ
ต้องมากระตุ้นอีกที
มันก็จะมากระตุ้นอีกทีตอน 40 กว่าคือซึ่งเราไม่อยากทำแบบนั้นไงเราแค่รู้สึกว่าต้องบอกวัตถุประสงค์ของเราสองคนเลยนะคะว่าเราอยากมีเผื่อเหลือดีกว่าขาด
ตอนนั้นก็อายุเยอะแล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้อยากไปกระตุ้นไข่ตอนแบบอายุ40กว่าแล้วซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ยากด้วยแล้วก็คุณภาพมันก็จะน้อยลงจำนวนไข่โน้ตก็อาจจะน้อยลงด้วยเราก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อเราอายุเรายังได้ตอนนี้เรารีบทำสต็อกเอาไว้ให้มากที่สุดดีกว่า
ใช่ครับ เราเก็บไว้ก่อนแล้วก็
ใช่
อาจจะคัดตัวที่เกรด A
แข็งแรงที่สุด
แข็งแรงที่สุดมันมีโอกาสที่มันจะติด
ใช่ ใช่
มากกว่า
ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเพศอะคือ เราใส่หมดคือตอนนี้คือถ้าเป็นลูกเราเนาะคือออกมาเกรดดีเกรดดีๆ
เกรดที่เป็นเกรด A แล้วกัน
ถ้าออกมาเป็นเกรดดีๆแล้วแบบมันเป็นช้อยส์ที่ดีเราก็จะใส่โดยที่แบบไม่ได้คำนึงถึงเรื่องเพศแล้ว
ถ้าเลือกได้ ครับ
เพราะว่าใจเราอะอยากมีแบบมีลูก3คนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องทำเนี่ยกระบวนการนี้อีก2รอบ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสต็อก3คนไม่น่าจะพอคือถ้ามันพอโชคดีก็ดีหมายถึงว่าถ้าทำแล้วติดเลยอะคือมันก็โชคดีแต่ถ้าสมมติว่า
อืม
มัน fail แล้วมัน loss ไปอะเราก็อยากมี spare เยอะๆใช่ไหมคะใช่ก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่แบบว่าเราถึงมากระตุ้นไข่เก็บเอาไว้ในรอบนี้
ครับ ครับ
แต่ว่ายังไม่ใส่นะคะเพราะว่าตั้งใจว่าจะไปใส่ประมาณ
ปีหน้าต้นปีหน้า
กุมภาปีหน้าเนาะ
ก็เมื่อวานนี้อาการหนักเลยนะคุณแม่
โห คือต้องบอกว่าได้ออกจากนวบุตรเนี่ย4 ทุ่มใช่ไหม
ก็เมื่อวานพาน้องมิวนิกไปฉีดวัคซีน6
4 ทุ่ม
เดือนคุณแม่ก็ตอนแรกเหมือนจะไปไม่ไหว มีอาการอาเจียนนะครับ 2-3 รอบตอนเช้า
ใช่ ใช่แล้วก็ไปอาเจียนอยู่ที่โรงพยาบาล
ฮึบฮึบไป
ฮึบไปทนไปพาลูกไปฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอาเจียน7รอบที่โรงพยาบาลเมดพาร์ค
พยาบาลก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วต้อง
ก็เลย ท่าไม่ดีแล้วเพราะว่า
ให้น้ำเกลือทานอะไรก็ไม่ลง ทานอะไรออกมาก็
กินไม่ได้เลยน้ำเปล่าก็กินไม่ได้เมื่อวานนะคะ
อาเจียนออกมาหมดน้ำแดงก็ไม่ได้น้ำหวาน
คือ ใช่ก็เลยโทรมาที่นวบุตรเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเข้ามาฉีดยาแล้วก็ให้น้ำเกลือที่นี่เลยดีกว่าเพราะว่า
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือวันนี้โนจะต้องมาทำการเก็บไข่แล้ว
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะมีผลข้างเคียงนะครับ
ใช่ ใช่เราก็เลยคือที่นวบุตรก็ดูแลเราดีมากเมื่อวานแบบ
ครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับแบบดูแลดีมากครับ
ใช่โน้ต มาให้น้ำเกลือนอนอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่5 โมงได้ไหมป๊า
5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมง
ประมาณ 5 โมงเย็นเนาะแล้วก็ได้ออกมันกับ4 ทุ่มอะค่ะ
ครับ
ก็คือนอนยาวไปเลยก็อาการดีขึ้น แล้วก็เช้ามาก็ไม่มีอาเจียนแล้ว
อืม
แล้วก็ดีขึ้นเพราะว่าเรื่องของเรื่องอะวันนี้เราต้องวางยาสลบด้วยใช่ไหม
ใช่ ร่างกายต้องแข็งแรงพอ
คือ ร่างกายมันต้องแข็งแรงเพราะไม่งั้นนะวันนี้นกก็จะเก็บไข่ไม่ได้เราก็เลยแบบต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่า มัน recover กลับมาได้เร็วที่สุดซึ่งเมื่อวานอะทางนวบุตรก็ช่วยทำให้เราแบบกลับมาวันนี้
อืม ฟื้นเลย
หายเลยอะไรเงี้ยแต่อาการที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะคือลงรถมาเมื่อกี้คือเดินไม่ได้
คือมันไข่มันเต็มท้อง
โอ้โหมันเต็มท้องมันเดินแล้วมันเจ็บแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ารอบนี้โนตไข่เยอะด้วยแล้วก็แบบ
มันแน่นมาก
มันใหญ่ทุกใบเลย
แล้วก็วันนี้เราต้องผสมสดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะป๊าก็ต้องเก็บสเปิร์มวันนี้ด้วยก็คือแบบ
ใช่ ครับ
เข้า process ใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ
เนาะพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกัน
พร้อมไหมคะป๊าป๊าบอกการเตรียมตัวให้
พร้อมครับพร้อม ก็เตรียมตัวนะฮะ
แฟนๆคนผู้ชม
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็บำรุงอาหาร ทานผักผลไม้แล้วก็ นอนเร็วครับแล้วก็ไม่เครียดด้วย
ใช่
อันนี้สำคัญมากทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ
คือต้องบอกงี้ว่าหลายคนน่ะก็ถามมาในแบบ ในช่องเยอะมากว่าเอ้ยแม่ทำยังไงทำไมแบบว่าได้ไข่เยอะขนาดนี้คือต้องบอกว่าตอนที่มาซาวเนี่ยไข่ตั้งต้นเนี่ยประมาณ20ฟอง
อืมเยอะมาก
เนาะประมาณ 20ฟองเยอะมากก็มีคนถามว่าแบบทำยังไงต้องบอกว่าโน้ตอะไม่ได้กินวิตามินอะไรเลย
ครับ
คือไม่ได้กินวิตามินเสริมบำรุงอะไรเลยเพราะว่าทางคุณหมออธิสาบอกว่า ไม่ได้อยากให้ทานวิตามินเยอะ
ของคุณแม่ไม่ค่อยอยาก
เพราะว่าเดี๋ยววันที่เก็บไข่อะถ้าเราทานวิตามินเยอะอะมันอาจจะมีเลือดออกได้
ให้ทาน อืม
เราก็เลยงดวิตามินทุกอย่างเลยแล้วก็สำคัญก็คือตอนช่วงเวลาที่ท้องอะคืออาจจะเป็นโชคดีว่าตอนที่ท้องเนี่ยโนตกินดี นอนดีเพื่อแบบเราต้องการน้ำนมเนาะมันเลยทำให้ร่างกายเราอะ
ครับ
healthy ด้วยแบบด้วยพื้นฐานเลยโนตว่าถ้าถามโนตอะ
อืม
โนตว่าการนอนอะสำคัญ
ครับ
คือกินอะปกติของเราที่เรากินนั่นแหละคือกินอะไรก็ได้กินที่มันมีประโยชน์แบบผักผลไม้โปรตีนให้ถึงอะไรเงี้ยคือกินแบบไม่ต้องไปซีเรียสอะคือแม่บางคนแบบอาจจะซีเรียสมากแบบ
อืม
โอ้ต้องแบบ กินแบบนี้แบบนี้คือโน้ตต้องบอกเลยว่าโน้ตไม่ได้ซีเรียสเลยโน้ตเป็นแม่สาย chill มากมันเลยทำให้เราแบบ relax ผ่อนคลายไม่เครียดคือกับความไม่เครียดของเราด้วยป่ะป๊า
ครับ ใช่อันนี้น่าจะเกี่ยวครับ
อาจจะความไม่เครียดไม่คาดหวังคือเราก็ยังบอกว่าเราไม่คาดหวังแต่เราจะทำให้มันดีที่สุดคือเราจะทำทุกๆขั้นตอนให้มันดีที่สุดโดยที่เราไม่ได้แบบมี pressure กดดันอะไรมากมายคือตั้งแต่ตอนที่เราทำตอนแรกเราก็เป็นอย่างนี้ตลอดเนาะ
ครับ
เราก็ป๊าป๊าก็ให้ความร่วมมือด้วย ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การให้ความร่วมมือของคุณพ่อเนี่ยมันมีผลต่อกำลังใจของคุณแม่ด้วยนะ คือมันแบบมันเหมือนแบบเขาก็ช่วยเนี้ยโนต้องบอกเลยอันนี้ไม่เคยชมนะคือป๊าป๊าเนี่ยเป็นแบบ the best ของคุณพ่อมากๆคือในทุกๆขั้นตอนทุกๆอย่างอ่ะคือป๊าป๊าเขามีส่วนร่วมตลอดแล้วเขาก็แบบตั้งใจทำกับเราตลอดคือเขาไม่ได้ปล่อยให้เราทำคนเดียวเนี่ยโนฝากคุณพ่อบ้านเลยว่า ผู้หญิงอ่ะในช่วงที่แบบกำลังทำเข้า process อ่ะมันจะมีทั้งฮอร์โมนที่แบบสวิง นอย แล้วก็แบบแต่โน้ตไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยนะคือไม่มีแบบ
ใช่เหรอ
ไม่มีแบบ
ใช่เหรอ
ไม่มีแบบ
ใช่เหรอ
ใช่สิเอ้ยเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดเอาไม่เป็นหรอเป็นหรอ
ใช่เหรออ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไม่เป็น
เป็นว่า
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่มีก็คือจะไม่มีแบบตั้งแต่ท้องแต่อะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้มีฮอร์โมนแบบสวิงแบบ อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะด้วยแบบเราก็มี activity ปกติทั่วๆไปไปกินไปเที่ยว
ครับ
แล้วก็เรานอนเร็วสามีก็นอนเร็วด้วยเราไม่ได้ไปไหนเขาก็ไม่ได้ไปไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบเขาก็ช่วยทำให้แบบสุขภาพจิตเราดีด้วยคืออันเนี้ยสำคัญมากๆนะคะคุณพ่อบ้านทั้งหลายใช่ไหมป๊า
ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือค่อยออกไป
ฮะฉลอง
ปาร์ตี้ไปฉลอง
<chuckles>
คือไม่รู้เก็บกดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้ พี่มิ้นอะแบบมีนัดแบบประมาณ 4-5 อีเวนต์หลังจากที่เก็บไข่เสร็จแบบ
ทำงานครับ
4-5 อีเวนต์เลยไม่รู้ว่าเก็บกดหรือเปล่านะคะ
ทำงานต่อ
ก็เมื่อกี้คุณหมอมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าห้องเก็บไข่แล้วก็เตรียมตัวก่อนประมาณสัก 10 โมงเนาะตอนนี้กี่โมงแล้วปะ 10 โมงกว่าแล้วก็
10:05นะ
11 โมงเป๊ะก็คือเข้าเก็บไข่เลยนะคะ
เออ
บรรยากาศเดิมๆก็กลับมานะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน
สู้ๆนะ สู้ไปลุย
<laughs> ค่ะก็ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เราก็อยู่ข้างหน้าห้องแล้วจริงๆเขาเขียนห้องย้ายตัวอ่อนแต่ว่าก็คือทั้งย้ายตัวอ่อนแล้วก็เก็บไข่ก็คือโน้ตทำที่นี่ทั้งสองขั้นตอนเนาะก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยทำไงดี
ห้องนี้
<laughs> อยากได้ความรู้สึกตื่นเต้น
ดีแล้ว ดีแล้วจะได้แบบ ราบรื่นไม่ต้องตื่นเต้น
เออมันแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ
แต่อย่าลืมนะ
ฮะอะไร
ครั้งที่แล้วเนี่ยผมจำได้นะคุณเข้าไปปุ๊บตัวสั่นเพราะมันหนาวมาก
ทำไม เออมันหนาวใช่คือตอนนี้อาจจะยังไม่ตื่นเต้นไงแต่พอเวลาเข้า
จำได้ไหม เที่ยวนี้ต้องเออ จำได้นะ
ไปนอนแล้วปุ๊บโดนกลางแขนกลางขานั่นแหละ <laughs> คือความรู้สึกตอนช่วงที่แบบตอนจะเข้าอ่ะมันไม่ตื่นเต้นหรอกแต่พอแบบไปนอนปุ๊บแล้วมีไฟอยู่บนหัว
เออจำได้นะ อืม เออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ล้อมๆแบบตัวเยอะๆมันก็จะตื่นเต้นแ
ใช่ สั่นเลยแต่เที่ยวนี้ จะได้รู้
ต่พอเวลาหมอดมยาเขามาปุ๊บมันหลับแล้วมันก็ชิลสบายจริงๆอ่ะโน้ตอ่ะแอบชอบความรู้สึกตอนแบบตอนหลับนะ
อืม
คือมันจะแบบเคลิ้มเคลิมเออมันจะเคลิ้มเคลิมแล้วมันก็จะ
ทำไมมันฝันเค ม เราออกมาใครแล้วเนี่ยเพ้อด้วยละเมออะไรก็ไม่รู้
<laughs> ครั้งนี้เราจะไม่เป็น <laughs> ครั้งนี้เราเซียนแล้ว
ใช่
<laughs> จะไม่มีอาการเหล่านั้น
เดี๋ยวออกมาปุ๊บ ขนมข้าวรอเต็มที่
มันหิวมากเพราะว่าโนไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนะกินอะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็กินได้แต่น้ำข้าวต้มแบบเปล่าๆอะไรเงี้ยไปตอนประมาณ4 ทุ่มได้ไหมประมาณ4 ทุ่ม
เดี๋ยวมาป๊าป๊าเตรียมขนมอาหารของอร่อยรอ
ก็ ได้ ค่ะจัดเต็มเลยนะคะ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวให้กำลังใจป๊าป๊าด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวป๊าป๊าก็ต้องเข้าไป เก็บ
อันนี้ผมเขินของจริงของแมนด้วยนะ
เออ พี่โชว์ตามนะเหมือนเดิมนะแต่ไม่ต้องตามเข้าไปในห้อง <laughs> ส่งเขาแค่ข้างหน้า
อันนี้เขินของจริง คือใครแล้วอะเขายังไม่ค่อยรู้จักเราใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
พอเราเก็บสเปิร์มเสร็จอะเราก็
ยังไง
เก็บใส่กระป๋องเสร็จเขาบอกให้วางเคาะเราก็รีบเราใส่แมสเคาะปุ๊บเรารีบเดินหนีออกมา
เขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นพี่
แต่ครั้งเนี้ยเขา แต่ความรู้สึกเราไงแต่ครั้งเนี้ยเขารู้จักเราหมดแล้ว
<laughs> ใช่เขารู้จักเราหมดแล้วในช่องเขาก็รู้จักเราหมดแล้วด้วย <laughs> เนาะก็เดี๋ยวแยกกันนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวโน้ตเข้าห้องนี้แล้วก็ในระหว่างที่โน้ตทำอยู่อะไรเงี้ยตอนเก็บไข่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาตามพี่มินต่อ
ครับ
นะคะก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะคะป๊าป๊าส่งมาม่าตรงนี้แต่มาม่าไปส่งป๊าป๊าไม่ได้นะคะ
โอเค ได้ สู้ๆลุย
โอเค ใช่
ไป
บ๊ายบาย
นี่นะครับเราก็จะไปเก็บ น้ำเชื้อนะครับสเปิร์มนะครับ จะแบ่งเป็นห้องๆนะครับเหมือนเดิมนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรา ตรวจเอกสารนะครับแล้วก็ตรวจเซ็นชื่อนะครับว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ จะมี นี่นะครับ ชื่อภรรยา นะฮะชื่อคุณพ่อชื่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ชื่อคุณหมอแล้วก็ให้เราเซ็น ครับโอเค
โอ้ยสภาพหน้า
มาเป็นไงบ้างครับ
ร้อนไหม ก็ รู้สึกแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ
มันมึน
มันก็หน่วงเจ็บเจ็บ ตอนนอนอ่ะไม่เจ็บแต่พอ นี่ตอนแรกว่าไม่เวียนหัวจะอ้วกนะแต่พอลุกขึ้นมาก็รู้สึกแบบ
มันปรับสภาพ
รู้สึกแบบเหมือนจะอ้วกอะไรเงี้ย
คือครั้งนี้เข้าไปไวมากครับไม่ถึงชั่วโมงดีนะ
ไว 40 นาที
ออกมา ประมาณ 45-50 นาทีออกมาเลย
แล้วฟื้นเลย
แล้วก็ฟื้นคุยรู้เรื่องทุกอย่างไม่เหมือนครั้งแรกที่
ครั้ง
ออกมายังหลับสลึมสลือเพ้อยังไม่รู้สึกตัวแต่ครั้งนี้ออกมาแบบมาถึงปุ๊บ เรา
ถ่ายไม่ทันเลย
มาไม่ทันเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราก็อิงแบบเหมือนครั้งที่แล้วว่าใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงกว่าจะฟื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ฟื้นตั้งแต่แบบเขาลากออกมาจากห้องเลยอะคือแบบรถเข็นเข็นออกมาก็คือฟื้นแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ แล้วก็
ก็คือแบบจริงๆคุณหมอเขามีถามตั้งแต่แบบก่อนวางยาแล้ว ว่าแบบครั้งที่แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าครั้งที่แล้วก็มีเพ้อเพ้อ
น่าจะปรับตัวยาลดลงหรือเปล่า
น่าจะนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าตอนเข้าไปต้องบอกว่าตอนแรกที่บอกว่าป๋าว่าไม่ตื่นเต้นใช่ป่ะ
<laughs> เป็นไงพอเข้าไป
ชีพจรเต้นเร็วมากเป็นร้อยเลยค่ะ
อีกแล้ว
ชีพจรเป็นร้อยเลย
<laughs> แล้วหนาวไหมหนาวไหม
ไม่หนาวแต่แบบว่ามันมาหัวใจเต้นตอนที่แบบ
ตื่นเต้นเหรอ
เปล่าไม่คือเจาะ
หาเส้นไม่เจอ
เจาะไปรอบแรกมันเส้นมันบวมแล้วมือก็แดงแล้วก็แบบ
อ๋อ
เริ่มรู้สึกแบบว่า
อืม
ตอนรอบแรกเนาะเจ็บอะไรเงี้ย
อืม
คุณหมอที่ดมยาก็เลยบอกว่าเจ็บไหมเราก็บอกเจ็บ ก็รู้แล้วว่าหมออาจจะต้องเปลี่ยนเส้น
อืม
เราก็เลยรู้สึกใจไม่ดีแล้วแบบเฮ้ย มันไม่ smooth แล้วตอนที่เข้าไปเริ่มรู้สึกว่าไม่ smooth แล้วแต่ก็หมอก็บอกว่าแต่ข้างขวาเนี่ยเมื่อวานเราเพิ่งให้น้ำเกลือไป
ยังมีเส้นอยู่
ก็เลย คิดว่าน่าจะเจาะข้างขวาไม่ได้หมอเขาก็คงกลัวเจ็บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ไอ้ที่เจาะไปแล้วจะให้หลับก่อนละกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเส้นใหม่แล้วก็อันนี้ไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าเส้นแรกที่เจาะไปคือหลับไปแล้วคุณหมอก็โอเคพยาบาลบอกกุ๊ดไนท์นะคะฝันดี
อ่า อืม
ก็แบบ ก็ ระหว่างก่อนสลึมสลือจะหลับก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
ก็คือแบบท่องคือทุกครั้งเราจะท่องตลอดนะ
อืม
คือเหมือนแบบเราไม่ได้อยากหลับไปแบบไม่มีสติอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามหลับให้มันมีสติ
อืม
แล้วสรุปก็คือเจาะไปสามรู เพราะว่าผิวบางมาก
อืม แล้วผลประกอบการเป็นไงครับวันนี้
20 ใบค่ะ
เย็นมาก
เย่ ก็ออกมาไม่เจอพี่มินด้วยคือรอบนี้เป็นการออกมาแบบไม่เจอใครเลยตากล้องก็ไม่เจอพี่มินก็ไม่เจอไม่เจอใคร
ต้องรอลุ้น ผมไปเก็บ ผมไปเก็บ
อยู่คนเดียว
น้ำเชื้ออยู่ครับผมไปเก็บน้ำเชื้ออยู่ครับ
อยู่คนเดียว ออกมาไม่เจอใครเลยอะ ก็
เราก็ไม่คิดว่าจะเร็วไวขนาดนี้
แต่ก็
เราก็ไปสัมภาษณ์ไปถามหมอพยาบาล หลังจากที่เข้าไปเราก็ไปหาข่าวนิดหน่อย พอมาอีกทีหนึ่งเอ้ามาแล้วมาไม่ทันเฉย
<laughs> โดยรวม
ก็ถือว่า
ถือว่าโอเค
ราบรื่นปลอดภัยนะ
แล้วก็แบบ happy ดีนะวันนี้เราก็รู้สึกแบบว่าผ่านไปด้วยดีแล้วก็ได้ไข่เยอะ
อืม เดี๋ยวรออีก 3 ชั่วโมงทาง
ได้ไข่เยอะด้วย
พยาบาลจะโทรมาแจ้งว่าสรุปได้ไข่กี่
โอ้ คือ
สำเร็จกี่
ยิง ICSI ได้กี
อืม่
ใบ
คือไข่เก็บได้ 20ใบแต่ยิง ICSI แล้วจะได้กี่
ก็คือ 20 ใบเนี่ย ต้องรอดูว่ายิง ICSI แล้วติดกี่ตัวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวประมาณสัก5 โมงเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกตอนนี้ก็บ่าย
ครับ
2แล้ว
ครับผม
อีกประมาณ3 ชั่วโมง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ใช่ตอนนี้เด็กๆก็อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์อยู่กับพี่นักวิทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เราต้องรอลุ้นกัน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะนับอีกทีก็คือนับเลี้ยง day 1ก็คือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันที่19
เราจะต้องมาลุ้นกันว่า
อีก 5 วัน
day 5คือ5วันเนี่ยถึงจะส่งตรวจโครโมโซมได้ เนาะก็ที่เหลือก็คือได้แต่ภาวนาว่าขอให้ลูกๆเราทั้งหมด ผ่านไป
เดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญให้เขาเนาะ
ได้ด้วยดี ใช่เราโน้ตกับพี่มินก็ตั้งใจว่า ช่วงระหว่างที่เลี้ยงเขาเนี่ยไปจนถึง day 5เราจะตื่นมาตักบาตรทุกวัน
อืม
นะเพราะว่าตอนน้องมิวนิกเราก็ทำแบบนี้
ใช่
ในทุกๆ process ตั้งแต่แบบตอนที่แบบทำ ICSI แล้วเลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็จะออกไปตักบาตรกันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็ส่งกำลังให้ลูกๆผ่านช่วงทุกๆ
อืม
stage ไปจนถึง5วันให้ได้
เดี๋ยวเราน้องมิวนิกไปตักบาตรด้วยเนาะเพราะครั้งแล้วเราเบลนี่ไป
ใช่ ใช่ครั้งนี้ให้มิวนิกไปด้วย
โอเค
ไปส่งกำลังใจให้น้อ
<laughs> ใช่
ง โอเคค่ะก็วันนี้ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดตาม follow กันไปเรื่อยๆว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะคะ
โอเคครับผมบ๊ายบาย
บายค่ะ